สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นจังหวะชีวิตที่ เหมือนทำอะไรยังต้องมีความระมัดระวังอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเป็นช่วงที่เราไม่ค่อยมีไฟนะคะ แล้วก็รู้สึก เหนื่อยล้า มากหน่อยนะคะ และบางทีการดำเนินชีวิตอาจจะมีความรู้สึกกดดัน มีความอึดอัดบ้างในบางช่วงบางตอนนะคะ ทีนี้ ช่วงนี้เราควรจะทำยังไงนะคะ ก็ควรที่จะต้องประคับประคองใช้ชีวิตให้แบบ ตามปกติ ที่ไม่ทำอะไรหวือหวาเกินไป ไม่ทำอะไรที่ นอกจากรูทีนไปมากนะคะ เพื่อที่ป้องกัน ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าการเงินของคนลัคนาราศีเมถุนเป็นไง การเงินเนี่ยนะคะในช่วง เดือนนี้ก็เป็นเหมือนจังหวะชีวิตเหมือนโอเคนะคะ คือจะมีรายรับรายรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำอะไรก็เหมือนเกิดความสำเร็จ ได้ง่ายเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ ยี่สิบสอง กุมภาเนี่ย ดาวศุกร์ได้ย้ายไปนะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องการใช้จ่าย นะคะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามา ได้นะคะ รวมทั้งดาวอังคารเนี่ยนะคะ ก็ย้ายเข้าไปร่วมด้วยในเรือนมรณะกันนะคะ แล้วเจอดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ก็เป็นจังหวะชีวิตที่จะต้องระมัดระวังนะคะ การใช้จ่ายเงิน การผิดพลาดเรื่องการบริหารเงินได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ควรระวัง แล้วก็มีสติเยอะๆในการใช้เงินนะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราเห็นอีกก็คือในเรือนกัมมะนะคะ เรือนกัมมะของเจ้าชะตาเนี่ยคือราศีมีน มีดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะคะ งานเนี่ยเกิดความสำเร็จ เกิดความสุขสมหวัง แต่ถ้าเราดูอีกอ่าอีก step หนึ่งเนี่ยนะคะ กัมมะ ตกสุภะแล้วสุภะตกวินาศเนี่ยนะคะ ความสำเร็จอาจจะไม่ได้ยั่งยืนมากมายนะคะ อาจจะไม่ ยั่งยืนมากมาย แต่ก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง และจะดีมากขึ้นหน่อยเนี่ยนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ สิบสาม ช่วงนั้นเนี่ยนะคะงานเด่นนะคะ งานเด่นเลย ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับทางไกลเนี่ยนะคะ งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติเนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่มองเห็นอีกเนี่ยงานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอาจจะเกี่ยวพันกับมิตรสหายเพื่อนฝูง หรือถ้าเรามีการติดต่อการสื่อสารกับ มิตรสหายใหม่ๆหรืออะไรก็จะก่อเกิดให้เรามีงานหรือมีช่องทางการหารายได้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เขาอาจจะนำพาโชคหรือนำพาสิ่ง อะไรต่างๆที่สร้างความสุขสมหวังความสำเร็จให้กับเราได้ด้วยสำหรับมิตรสหายนะคะเพราะจะเห็นได้ว่า ดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ เข้าไปสู่ภพสุภะ ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนั่นเองนะคะจุดนี้เป็นจุดที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ด้านความรักของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะอยู่ในภพสุภะเนี่ยนะคะความรักเนี่ยนะคะก็เหมือนดีขึ้นนะคะเหมือนกับมีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเมื่อดาวอาทิตย์เข้าไปย้ายตั้งแต่วันที่สิบสามไปก็ดีนะคะก็คือมีช่วงที่ มีการแบบใช้เวลาร่วมกันได้ด้วยมีการ เกื้อหนุนกันมีการพูดคุยกันมีการติดต่ออะไรก็ความสัมพันธ์เหมือนราบรื่นราบเรียบดีแต่เมื่อดาวศุกร์นะคะย้ายวันที่ยี่สิบสองไปช่วงนี้ต้องเป็นจังหวะที่คนลัคนาราศีเมถุนต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเนื่องด้วยดาวศุกร์ก็เป็นดาวแห่งความรักเมื่อเข้าในเรือนมรณะ แล้วยังเจอดาวเสาร์ เป็นดาวคู่ศัตรูอีกเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้ความรักอาจจะมีปัญหามีความน้อยอกน้อยใจมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็อาจจะเกิดการบากบาดหมางกันได้นะคะและสิ่งที่มองเห็นอีกเมื่อดาวอังคารเนี่ยนะคะย้ายเข้าไป ที่ราศีมังกรในวันที่ยี่สิบหกตามเข้าไปอีกเนี่ยนะคะอังคารเนี่ยนะคะเมื่อเจอกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่แตกหักเนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตาต้องระมัดระวังอารมณ์มากขึ้นเข้าไปอีกเมื่อมีศุกร์ เสาร์อังคารดาวดาวพุธเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนมรณะเป็นจังหวะชีวิตที่จะต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ให้มากนะคะโดยเฉพาะการใช้วาจาการใช้คำพูดเนี่ย ระวังที่จะสร้างรอยร้าวหรือ การบาดหมางได้ด้วย เป็นสิ่งอะไรที่คุณจะต้องระวัง เรื่องความอดทนของคุณนะคะเพราะว่า ลักษณะอย่างเงี้ยบางทีเกิดมีอะไรที่ไม่พอใจแล้วไม่มีความอดทนก็จะใช้วาจาพูดอะไรแรงๆว่าอะไรโดยใช้อารมณ์โดยที่ไม่ใช้เหตุผลเนี่ยนะคะซึ่งก็จะทำให้เกิดการบาดหมางหนักกว่านั้นเกิดการแตกร้าวและก็แตกหักกันได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ คนราศีเมถุนจะต้องค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่หนักแน่นหน่อยนะคะแล้วก็ จิตใจที่ เหมือนกับ ปล่อยอะไรได้ก็ปล่อยนะคะปล่อยวางนะคะอย่าอย่าไปยึดติดอย่าไป เอาอะไรมาเป็นอารมณ์มากเกินไปถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีปัญหาได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระวังและมีสติในการใช้ อะไรในการตัดสินใจนะคะในการแก้ปัญหานะคะในการใช้ความคิด มากที่สุดบางทีเนี่ยความคิดเนี่ย ทำลายความสุขตัวเรานั่นเองเพราะบางทีคิดไปไกลนู่นเนี่ยนะคะสิ่งที่ เกิดอาจจะเล็กน้อยแต่ว่าความคิดนี้ ไปมากละนะคะมโนไปมากหรือว่าแต่งเติมเพิ่มเสริมเข้าไปเยอะเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดความเครียดเกิดความไม่สบายใจเกิดการน้อยอกน้อยใจ และก็มีปัญหาขึ้นมาได้นะคะ ในตรงจุดนี้ให้ให้ระวังนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่อง ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิต อย่าประมาทนะคะให้ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นประจำนะคะแล้วก็ชีวิตก็อาจจะทำให้เรานะคะรอดพ้นโดยที่บางทีไม่คาดคิดได้อะนะคะมันมีเรื่องราวดีๆปาฏิหาริย์ได้ตลอดนะคะ ก็ทำดีไว้เสมอก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข นะคะแล้วก็ให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดกันนะคะ สวัสดีค่ะ